สวัสดีจ้า ทายซิวันนี้เราอยู่ไหนเอ่ย วันนี้เรามาที่ บางกะเจ้าอีกแล้ว สวยไหม โอเค
ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์จาก
อือฮึ
สวยนะ
สวยค่ะ
นี่บางทีนักข่าวอะไรเข้ามาชอบ มาทำสารคดีตรงนี้
อือฮึ จริงๆแล้วมันก็เรื่อย
ตรงนี้ก็ชื่อคลองแพ
ๆคลองแพ
คลองแพสมัยก่อนมันมีแพอยู่หน้าปากคลอง
อ๋อ
ตอนหลังๆก็ ย้ายขึ้นมาบนบกหมดกรมเจ้าท่าเขา <laughs> มันกีดขวางทางจราจรทางน้ำ
อือฮึ
ยาว3 กิโลฝ่า เชื่อมกับคลองบางน้ำผึ้งเชื่อมกับคลองบางกระเจ้า สวยมากเป็นคลองที่ยาวยาวมากเลยในตำบลบางกระบัว
อือฮึ แล้วมันมีเขื่อนอยู่ปากแม่น้ำป่ะคะ
ใช่ครับมีเขื่อนอยู่ปากแม่น้ำ
อ๋อ
เนี่ยตอนนี้กั้นไอ้นั่นอยู่เขื่อนประตูน้ำเขาเสียอยู่2 วันก็เลยเปิดน้ำออกไม่ได้เสาร์อาทิตย์เราจะกักน้ำไว้ครับ
อ๋อ
เพราะไปเผื่อตลาดน้ำด้วยไงตลาดน้ำถ้าเผื่อเขาน้ำเขาเยอะเขาเรือมันอยู่ในคลองมันจะสวย
อือฮึ
สวย
ใช่ ผมว่า มันดีมากเลย <laughs> หนูว่ามันดีมากเลย
ใช่ดีเนาะเนี่ยผมอยู่มาตั้งแต่เด็กๆผมก็ยังรักเนี่ยไม่อยากไปอยู่ไหนอะ <laughs> สมัยก่อนเนาะไม่มีอะไรก็มาหาปูหาปลากินกันอย่างนี้กุ้งเยอะนะครับกุ้งใหญ่
อือฮึ อืม
กุ้งกล้ามกราม
โอ้ย
อ่า
เพราะว่า
เนี่ยเดี๋ยว
มันมีน้ำเค็มเข้ามาด้วยอะเนาะ
เดือน ใช่เดือนหน้าก็จะมีช่วงน้ำจืดตอนน้ำเหนือมาเขาจะมากับน้ำเหนือ
อืม
มากับพวกผักตบอะไรนะ แล้วพี่เห็นนะครับ สมัยก่อนมา
ใช
เข้า
่
มาขายสมัยก่อนแต่ตอนหลังๆนี่น้ำมันท่วมน้ำมันท่วมบ่อยมากเลยครับแล้วทีนี้น้ำเค็มมันก็เข้ามานานมากสมัยก่อนนั้นก่อนๆนะครับตอนเด็กๆน้ำเค็มมันจะมาช่วงหน้าแล้ง
อือฮึ อือฮึ
จะมาช่วงหน้าแล้งมีนาเมษา
อือฮึ
เดี๋ยวฝนหน้าฝนปุ๊บเขาก็หายไปตอนนี้พฤศจิกามา
อืม มาตลอด
พฤศจิกามาแล้ว6-7 เดือนนะครับ ต้นกล้วยปลูกแทบไม่ได้เลยกล้วยหอมอ่ะ แทบจะล่มหมดเลยเขาก็ ทางจังหวัดเขาก็เห็นความสำคัญของที่นี่อ่ะมีน้ำดอกม่วงน้ำดอกไม้อร่อยมาก
ใช่
ครับที่เนี่ยครับน้ำดอกไม้อร่อยมาก
เนาะ ถ้ามันมีน้ำเป็นน้ำก่อยมันจะอะไรก็อร่อยเนาะ
ใช่ครับเนี่ยที่นี่เขาเรียกพืชมันเป็น สามน้ำสามน้ำน้ำเค็มน้ำกร่อยน้ำจืด
เหมือนแบบเจริญขึ้น เคยมาเมื่อ3-4 ปีก่อน
ใช่ใช่ไหม
พวกร้านตรงแถว
ใช่ ไม่มีเนาะ
วัดนั่นยังไม่มีเลยเดี๋ยวนี้แบบขึ้น
ยังไม่มีเดี๋ยวนี้ขึ้นกันตลาดน้ำก่อนนั้นมีไม่กี่ร้านเราเนาะเดี๋ยวนี้มีเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยร้านอ่ะแม่ค้าปวดหัวเลยอ่ะ
อืม <laughs>
แม่ค้าบอกก่อนนั้นขายดีมาก
อือฮึ
อ่า แต่ตอนนี้มันหลายร้านอะมันมีหลายร้าน
<laughs> อืม
เนี่ยฮะ มาช่วยเพราะว่ารอเก้าเนาะถ้าเกิดไม่ได้รอเก้ามาป่านนี้โอ้ยขายกันแท่บหมดแล้ว
ใช พอมีคลองลัดโพใครก็
ใช่ นั่นน่ะเนาะรู้จักเลยอ่ะ
แบบว่า รู้จักที่นี่มากขึ้น
อ่า อ่า เห็นรูปท่านท่านทรงงานอยู่สวยมากเลย
อือฮึ
ไม่ได้ท่านตอนนี้ก็แย่ แล้วก็ซื้อที่ไว้นะที่ของซื้อไว้อะเป็นของสิ่งแวดล้อมนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้ก็ให้ชาวบ้านมาทำซื้อไว้เป็นหมื่นกว่าไร่ ซื้อไว้อะซื้อไว้เยอะมาก
อืม
ไม่งั้นนะโห นี่ไปตลาดบางน้ำผึ้งไปแล้วเหรอจ๊ะ
ยังจะมานี่ก่อนกลัวที่นี่คนเยอะไง
เอามานี่ก่อน <laughs> ตรงนี้ไปคนเยอะ <laughs> เลยเบียดกัน ตรงนี้เย็นดีครับเย็น
เย็นดีค่ะ
เนี่ยที่
อือฮึ
เล็กๆบางทีนะ โดดโรงเรียนหนี <laughs> สมัยก่อนเขาต้องพายเรือมาครับ
อ๋อ
บางทีพายเรือมาฝนตกอ่ะต้องพายเรือมาเพราะเดินไม่ได้ถนนลื่นมันลื่น มันเป็นขี้โคลนที่ดินมันลื่น
อือฮึ
เรียนเก่า
มันก็ยากเนาะ <laughs>
ยากครับ ต่อไปก็พายไปขายของไม่ต้อง พายไปฝั่งนู้นแล้วพายไปตลาดน้ำ
เขาเก็บไปกินมั่งไหมอะ
อะไรนะจ๊ะ
ลูกจากเนี่ยค่ะ
ลูกจากจ้ะทานได้แล้วจะค่อยๆเอียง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 ลงมาอยู่แล้วเอียงลงมาไม่นานแล้วเดี๋ยวเขาสุกเขาสุกปุ๊บเขาก็ จะค่อยๆดีดตัว
ต่ำไปต่ำไปใช่ไหม
ออกจากแม่ต้นแม่จากโมงเขานะแล้วก็ลอยไปตามน้ำแล้วก็ค่อยงอกงอกงอกไปเรื่อยๆจ้ะ
อืม อืม
ถ้าเผื่อเขาไปติดตะลิ่งหรือไปติดไอ้ตามขยะอะไรอ่ะเขาอยู่นะปุ๊บเดี๋ยวเขาก็ออกรากออกมาเลย
อืม แล้วพี่ไม่มีแบบเหมือนสวนเกษตร
เหมือนเกษตร
เหมือนแบบว่า ปลูกแล้วก็เข้ามาได้
นี่กำลังทำอยู่จากตรงเนี้ย
กำลังทำอยู่
เดี๋ยวดูตรงเนี้ยผมก็มาทำกับเขาอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ไม่ได้ไปไหนกันเหรอลูกวันเนี้ยฮะไม่ได้ไปไหนกันเหรอ